มันเห็นกู mark ปุ๊บมันก็จะบอกว่ามึงจะบ้าเลย
ไม่บ้า
ไปถึงเลย
ถึง 1,000 กลางร่มยังไงก็ถึง
บอกกูไปถึง เออไม่500กลางร่มยังไงก็ถึง
1,000ดีกว่าพี่500ไม่น่าจะถึง เนี่ยประมาณเนี้ยน่าจะกลางร่มถึงแล้วเนี่ย แล้วก็รันยาวๆเลย
ใช่ ใช่มันก็บอกว่ามึงบ้า มึงบ้าไปแล้ว
นี่
ใช่
ถ้าลมแรงๆนั่นเราจะ ตีวงให้มันขึ้นไปเหนือลมให้มันกินลมแล้วเราจะร่อนจนวงสุดท้าย
พอลงมาก็แบบว่ายืนมอบตัวเลย
ไม่ลงไม่ลงนะวงสุดท้ายไม่ลงแล้ว
ไม่มีปืน
<laughs> อยู่กลางอากาศอะดาวตายกลางอากาศไปเลย
อ่า ดูมันตะ
ไม่เป็นไรพี่เราจะไปฟาร์มฝั่งในวงเลยไหมหรือว่าไง
ฝั่งในวงอะ mark ใหม่เลย
ได้
mark ตัวที่ว่าคิดว่ามันโดนไม่ถึงอะ
มันก็
ในวงอะ
มันมีนะแต่มันไกลมากเลยนะ
เออไม่เป็นไร
นี่เลย
ขับไปรวดเดียวเลยงั้นติดอาวุธสักนิดก่อน
A few moments later.
จิ้มแล้วเบอร์เรียกไหน
เลขสอง
สามเหรอ
เลขสองไกลมากๆเลขสามของเพื่อน เลขสองไกลมากๆพี่สามารถนั่งรถไฟจากสถานีรถไฟเมืองใหญ่ขวามือไปได้แต่คนลงเยอะแยะเลย
ใช่
<laughs> พ้นไดโนแลนด์ไปอีกอ่ะ
อืมโอเค
มันโดดไม่ถึงอะแต่ถ้ามันร่อนก็ถึง อีกแล้วเหรอ <laughs> เลี้ยวขวากดเลี้ยวขวากดเลี้ยวขวา ไม่ทันแล้ว รัน เอาไหมเราเอารถออกไปที่อื่นดีกว่าไหม บ้านเล็กๆบ้านเล็กบ้านน้อยอ่ะ
โอเคอันนี้มีเหตุผลต้องออก
โอเคงั้น ไปเมือง
มาร์ค
ไปเมืองมาร์คสองก่อนอยู่ขอบวงถ้ามีคนก็พ้นไปเลย ไม่เห็นนะ
โอ้แล้วแม่งมึงอยู่ต่อหน้าเลย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นคือเห็นแล้ว
เห็นแล้วดิ
เห็นแล้ว เห็นซะด้วยสายตาดี โอ้โห ชยาใหญ่เลย ขึ้นมอไซค์แล้วเพ่นเลยไหมเอาควันไหมแล้วขึ้นมอไซค์เพ่น
เดี๋ยว ยังไงมันก็ต้องไป
กลัวมันจะมาดิ ไป ออกเลยออกห่างๆเลย <laughs> เพื่อนเรายังรอดวะ ริมน้ำพี่ ไปหาที่เล่นริมน้ำไหม แถวเนี้ย เฮ้ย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 อย่าลงไปนะอย่าลงไปนะ <laughs> เราไปฝั่งโน้นอะ ไต่ขอบเราจะเล่นเนินดินอะ ถ้าไม่มีคนดักนะ เนี่ยเนินนี้เล่นได้หมดเลยเนี่ย ผมมาร์คแถวนี้ไว้ เพราะมันเล่นได้ เย้ยย้อนกลับพี่ย้อนกลับ ทางเดิม
โถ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 
กลับมาอยู่ตรงนี้ กลับอยู่ตรงนี้กลับอยู่ตรงนี้นี่อยู่เวิร์กนี้แหละอยู่เวิร์กนี้แหละ แถวนี้อยู่ได้ เพื่อนจะแตกแค่นั้น เพื่อนดาวเรียบร้อยดาวหมดเลย
ขนาดเพื่อนได้ปืนดีนะไอ้เหี้ย
จะไปช่วยก็ไม่ทันละ
อยู่บนเขา
นี่ โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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 
ระวังหลัง อย่าไปตอดมัน
ถ้ามันไม่ลงมาผมก็ไม่ยิงมันหรอก
ให้มันไปเจอกันเอง นั่นแหละมึงขึ้นไปตรงนั้นเลย ดีมาก
โดนแล้วโดนแล้ว ตกรถด้วย โดนรถชนไปคนหนึ่ง
น่าขึ้นไปแจมนะ
ไม่
ไม่เอา
ขึ้นไปแจมเราก็ไม่รอดตอนนี้ถ้าวงหนีไปเราก็ลำบากเลยเนี่ย เรามีมอไซค์อย่างคันเดียวเนี่ย
นั่นนะนั่นนะ นั่นนะโดเดโดเดโดเดอยู่นั่นนะอย่าโผล่ขึ้นไป
เย้ย
สองตัวสามตัวน่าจะครบตีอ่ะ ยิบ
เรียบร้อย
สามสองหนึ่งขึ้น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  ขึ้นขึ้น
จะขึ้นหรือไปเอารถแล้วเพ่นดีกว่าไหม
ไม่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 ขึ้นไปตอดมันตั้งเม็ดสองเม็ด
เดี๋ยวขอดูขวาหน่อย อ๋อยิงจากบ้าน โอ้ยรถถัง นั่นขึ้นเขาไปแล้วรถถัง
ฮะ
จากบ้านยิงผม เฮ้ยไม่พี่มาแล้วทางนั้น SW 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 2ตัว3ตัว ไม่นะมันซัมปี้แล้วเราก็จบเลยนะ นึกว่าจะรอด
ที่โล่งเหลือเกิน